ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการจัดฝึกอบรม และซ้อมแผนเผชิญเหตุกราดยิง Active Shooter ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายวิสิตอริยะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ พันตำรวจตรีวิสิตทรัพย์พ่วง สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์ นายสมฤทัศน์เพชรนา Manager Facility Management ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ นายชูชาตินนทมาศ Manager Safety Security และบุคลากรร่วมการฝึกอบรมจำนวนกว่า สามร้อย คน โดยวิทยากรจากสภ.เมืองนครสวรรค์ได้บรรยายภาพรวม ความเป็นมาของเหตุกราดยิง เรียนรู้วิธีคิดของคนร้าย ความสำคัญของการฝึกอบรม ที่ทุกคนจะต้องสามารถปฐมพยาบาลและดูแลตัวเองได้ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อความปลอดภัยในการเผชิญเหตุ จะใช้หลักการหนีซ่อนสู้ โดยนายวิสิตอริยะกล่าวว่าทางเซ็นทรัลนครสวรรค์ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหา สาธารณภัยและภัยพิบัติทุกรูปแบบที่จะเกิดขึ้น และนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่มาใช้บริการ ห้างเซ็นทรัลจึงมีนโยบายให้การสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการรองรับเหตุสาธารณภัย จึงได้จัดฝึกอบรมและซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์กราดยิงดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจและก่อให้เกิดทักษะในการปฏิบัติการเผชิญเหตุร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ชุดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พังงาสองท้ายเหมือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้พังงา สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่ เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่ สี่ ภาคใต้ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านหินร่ม ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ส่วนที่กำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ หก แปลง จากกรณีได้มีผู้ร้องเรียนว่าได้มีรถแบ็คโฮเข้าปรับพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงชัน จนกลายเป็นสภาพที่เตียนโล่งเป็นบริเวณกว้าง ทั้งนี้ขณะที่ชุดเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบ นายอ่ำร่อนสรีราชได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ พร้อมกับรับว่าตนเป็นผู้ดูแลในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว พร้อมกับได้ส่งมอบสำเนาหนังสือเอกสารแสดงสิทธิทางที่ดิน ซึ่งเป็นใบสนสามกจำนวนหกแปลง ทั้งนี้หน่วยจะดำเนินการประสานให้สำนักงานที่ดินจังหวัดพังงา สาขาตะกั่วทุ่งเข้าดำเนินการตรวจสอบหนังสือรับรองการใช้ประโยชน์ในที่ดิน นสสามกอีกทางหนึ่ง และนำบันทึกตรวจสอบพื้นที่ไปลงบันทึกประจำวัน ที่สถานีตำรวจภูธรโคกกลอยเพื่อเป็นหลักฐานต่อไป สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจัดโครงการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และความเข้าใจเพื่อขับเคลื่อนผลการดำเนินงาน ปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน วันแมป ณ ห้องลักษมีโรงแรมบุรพาจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงาน และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลยเข้าร่วมการประชุม วันแมปไทยคือมีการพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนผลการดำเนินงาน การปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ ระหว่างคสทช.กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งมีการพัฒนาระบบทั้งรูปแบบ เว็บ Responsive และ Mobile Application เพื่อเป็นการเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูล แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน ในการบริหารจัดการที่ดินของประเทศ รวมทั้งแลกเปลี่ยนและพัฒนาองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี เกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และฐานข้อมูลด้านที่ดิน วันแมปไทย เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเสนอผลการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐที่สะดวกและเข้าถึงได้ง่าย อันจะช่วยสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน และทั่วถึงของสาธารณชน โดยเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐ แล้วขยายผลไปสู่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบ จากการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ รับทราบข้อมูล อันเป็นหนึ่งเดียวที่ถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศและประชาชน ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบและการบริหารจัดการที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยข้อมูลที่ได้รับการปรับปรุงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แนวเขตที่ดินของรัฐ โครงการประชาสัมพันธ์ดังกล่าวถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับแนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ ซึ่งจะช่วยลดข้อขัดแย้งเกี่ยวกับที่ดินและนำไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ขอบคุณคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอและระดับหมู่บ้านที่ทุกคณะได้ร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาพร้อมทั้งขอให้ดำเนินการร่วมกันพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องแตรทองหนึ่งศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นางสาวผานิตาเจริญผลรองผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงและนางสิริมากีรัตยาคมรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมงานการประชุมรับฟังแนวทางการประเมินการรับรู้เพื่อเก็บข้อมูลจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกที่มาติดต่อหรือเข้ารับบริการจากท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีผู้ประกอบการท่าเทียบเรือและกิจการที่เกี่ยวเนื่องของท่าเรือแหลมฉบังผู้นำชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชนร่วมงาน โดยนางสิริมากล่าวว่าท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้จัดประชุมรับฟังแนวทางการประเมินการรับรู้เพื่อเก็บข้อมูลจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกที่มาติดต่อหรือเข้ารับบริการจากท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทย เนื่องจากทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้มีการประเมิน ไอ ที เอ การท่าเรือแห่งประเทศไทย ดังนั้นท่าเรือแหลมฉบังจึงได้เชิญหน่วยงานที่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในท่าเรือแหลมฉบังซึ่งประกอบด้วยผู้ใช้บริการผู้ประกอบการท่าเทียบเรือกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องผู้รับจ้างงานต่างๆหน่วยงานที่อยู่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังชุมชนโรงเรียนโดยมีส่วนงานต่างๆที่เข้าร่วมประเมินครั้งนี้รวม ห้าสิบ หน่วยงานที่เข้ามารับฟังการชี้แจงแนวทางในการประเมินของท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่ได้ดำเนินภารกิจหรือกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา โดยได้มีการนำเสนอแนวทางในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเช่นการให้บริการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาให้กับผู้มาใช้บริการการพัฒนาพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังด้านสาธารณูปโภคการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือในการขนถ่ายสินค้ากับศูนย์พัฒนาท่าเรือชายฝั่งศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟซึ่งเป็นการให้ข้อมูลกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบสำหรับงานที่มีผลกระทบกับโครงการที่เกิดขึ้นเช่นโครงการการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่คำนึงถึงและมีมาตรการรองรับการป้องกันและแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆพร้อมให้ความร่วมมือในการตรวจสอบหากเกิดผลกระทบต่อประชาชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานที่อยู่โดยรอบ ด้านการพัฒนาหรือการให้บริการต่างๆที่ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือร้องขอหรือการสำรวจความพึงพอใจความคาดหวังจากหน่วยงานต่างๆที่ต้องการให้ท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อแก้ไขปรับปรุงต่อไป งานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมท่าเรือแหลมฉบังซึ่งเป็นสิ่งสำคัญและไม่สามารถละเลยได้โดยเฉพาะพื้นที่รับผิดชอบสามเขตเทศบาลคือเทศบาลนครแหลมฉบังเทศบาลตำบลบางละมุงและเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยซึ่งครอบคลุมในสามสิบเก้าชุมชนโดยขับเคลื่อนร่วมมือกับภาคประชาชนในการพัฒนาความยั่งยืนที่จะอยู่ร่วมกันกับท่าเรือแหลมฉบัง สำหรับโรงเรียนต่างๆได้มีการพัฒนาด้านการศึกษาทักษะด้านดนตรีและกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน โดยท่าเรือแหลมฉบังได้เข้าไปมีส่วนร่วมดังกล่าวนอกจากนั้นยังมีโรงเรียนผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังที่ทางท่าเรือได้ให้การสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันและให้ความดูแลด้านสาธารณสุขการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิต โดยหลังจากวันนี้ทางปปช.จะได้นำไปประเมินองค์กรเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก
ศิริมากิรตยาคมนะคะรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังวันนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังนะคะได้จัดประชุมเพื่อรับฟังแนวทางการประเมินการรับรู้เพื่อเก็บข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากภายนอกนะคะที่มาติดต่อและก็เข้ามารับบริการจากท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยเนื่องจากทางสำนักงานปปชเนี่ยค่ะได้มีการประเมิน การท่าเรือประเทศไทยนะคะเราก็เลยได้เชิญทางผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่อยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่รอบท่าเรือเรา ชุมชน แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่รอบท่าเรือที่เราให้การสนับสนุนค่ะในผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในวันนี้ที่เราเชิญมารับการประเมินจากสำนักงานปปชเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสิบหน่วยในห้าสิบหน่วยนี้ก็ได้เข้ามารับฟังการชี้แจงแนวทางในการประเมินรับฟังข้อมูลที่ทางท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยเนี่ยได้ดำเนินภารกิจกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกๆภาคส่วนนะคะเราได้มีการนำเสนอในแนวทางต่างๆที่จะพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังไม่ว่าในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการที่เรามีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนแก้ปัญหาให้กับ ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือหรือผู้ใช้บริการที่เข้ามาใช้บริการกับทางท่าเรือแหลมฉบังค่ะรวมถึงในส่วนของ การพัฒนาในพื้นที่รอบท่าเรือไม่ว่าจะเป็นในด้านของสาธารณูปโภคในเรื่องของการ จัดหาอุปกรณ์เครื่องมือยกขนสินค้าที่จะต้องมาให้บริการกับทาง ศูนย์พัฒนาท่าเรือชายฝั่งในเรื่องของการขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟนะคะในส่วนนี้เราก็ได้มีการนำมาให้ข้อมูลกับทางผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบค่ะในส่วนงานที่มีผลกระทบกับโครงการที่เกิดขึ้นในเรื่องของโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราคำนึงถึงและเราก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือหรือว่าตรวจสอบในการที่เกิดผลกระทบกับทั้งภาคประชาชนหน่วยงานและพื้นที่โดยรอบนะคะการพัฒนาการบริการต่างๆที่ทางผู้ประกอบการท่าเทียบเรือได้ร้องขอมาในการร่วมประชุมกับเราหรือว่าในการสำรวจความพึงพอใจความคาดหวังที่ทุกๆฝ่ายต้องการที่จะให้ท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยพัฒนาเราก็นำมาพูดคุยกันนะคะอีกส่วนหนึ่งคือในงานของความรับผิดชอบต่อสังคมของท่าเรือแหลมฉบังอันนี้เรา คงละเลยไม่ได้เพราะเนื่องจากในภารกิจเราเนี่ยเราต้องดูแลทั้งหมดสามเขตเทศบาลนะคะก็จะเป็นเทศบาลนครแหลมฉบังเทศบาลตำบลบางละมุงเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยในสามสิบเก้าชุมชนวันนี้เรายังเดินหน้าขับเคลื่อนร่วมมือกับทางภาคประชาชนในการที่จะพัฒนาความยั่งยืนที่จะอยู่ร่วมกันกับท่าเรือแหลมฉบังนะคะในส่วนของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาในเรื่องของการ เรื่องทักษะของการพัฒนาด้านการดนตรีหรือในการที่เราจะจัดกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ของโรงเรียนเราก็มีส่วนร่วมกันกับทางภาคโรงเรียนนะคะอีกส่วนหนึ่งคือโรงเรียนผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแหลมฉบังห้าโรงเรียนเราดำเนินการในการที่สนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุผู้สูงอายุที่จะต้องอยู่ในพื้นที่แต่ละเขต ในพื้นที่เทศบาลนครแหลมฉบังเนี่ย ได้มีการจัดกิจกรรมในการดูแลในด้านสาธารณสุขในด้านความเป็นอยู่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเราก็มีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปทำกิจกรรมและสนับสนุนในเรื่องของอาหารกลางวันค่ะในทุกๆภาคส่วนที่เราได้ดำเนินกิจกรรมมาวันนี้เราได้รับเสียงตอบรับแล้วก็ได้รับ ความเห็นนะคะจากทั้งผู้ประกอบการในส่วนของ หน่วยงานในส่วนของผู้ใช้บริการในส่วนของโรงเรียนแล้วก็ในภาคประชาชนเนี่ย ตอบรับเรากลับมาแล้วก็ให้ความเห็นเรากลับมาในหลายๆด้านที่เราต้องกลับมาพัฒนาหรือว่า ทำในกิจกรรมหรือภารกิจที่เราเคยสนับสนุนและและพัฒนาร่วมกันเนี่ยให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องต้องขอขอบคุณมากๆที่ทุกภาคส่วนเนี่ยได้เข้ามาร่วมมือกับเราได้เข้ามาให้ความเห็นเราได้เข้ามารับรู้ในการประเมินของเราแล้วก็มีส่วนในการที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยเนี่ย ดูมีภาพลักษณ์ที่สร้างความน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือให้กับผู้ที่มาใช้บริการและผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราในทุกๆภาคส่วนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะ ในผลการประเมินของสำนักงานปปช.ก็ต้องเรียนว่าเป็นตัวชี้วัดหนึ่งขององค์กรนะคะที่จะทำให้เห็นว่าความน่าเชื่อถือขององค์กรเราเนี่ยต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่มีส่วนร่วมกับทั้ง ภาคส่วนต่างๆเนี่ยที่ให้ข้อมูลกับเราให้ความเห็นกับเราและในการที่รับรู้ในสิ่งที่เราดำเนินไปเนี่ยเราหวังว่าการ ที่จะได้รับการตอบรับในคะแนนที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นที่พอใจของท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยค่ะ อ๋อค่ะในเรื่องของการพัฒนาที่เราจะต้องดำเนินต่อไปนะคะไม่ว่าทางผู้ใช้บริการได้ ให้ข้อคิดเห็นเราไว้เนี่ยเราก็หวังว่าไม่ในส่วนของสิ่งแวดล้อมที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยวันนี้เราติดตามตรวจสอบสิ่งแวดล้อมซึ่งเรามีคณะอนุกรรมการพัฒนาตรวจสอบสิ่งแวดล้อมเนี่ยในการที่จะดูแลเรื่องการพัฒนาในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยอยู่แล้วเราหวังว่าความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นตรงนี้เราจะดำเนินการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นนะคะส่วนในการพัฒนาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณูปโภคหรือในเรื่องของ เครื่องมือในเรื่องของการให้บริการทางการท่าเรือประเทศไทยก็มีการพัฒนาเนี่ยโดยต่อเนื่องอยู่เสมอเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมั่นใจกับทางท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น สิบแปด ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด หนึ่งในห้าของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม สิบสอง ช่องจราจร เป็น สามสิบ ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบัง ยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สามมีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง สี่ ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวม สูงสุดถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pack ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน